เข้าใจผิดกี่โมง
หลบไป
เข้าใจผิดยัง
หลุดแล้ว
เดี๋ยวจะจะลิงนั้นมันจูนิ้งไหนลิงนั้นนะ
สี่ทุ่มเบ้า
อืมงั้น เราก็ว่าเราเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ไปแก้บนเนาะเขาแก้กันทั้งคันเลยอะ
ใช่
มีเรากันสี่คนอะเขาซื้อเหล้ากันใหญ่เลยอะ
บอลได้กินเนี่ยบอล
ครับเดี๋ยวกิน
ฮะ
เดี๋ยวกินครับ
อันนี้เอาไว้นะ
เออว่ะมายีถ่ายสวยกว่ากูวะ
แม่พี่ทำ Photoshop ในคอมเก่งกว่าพี่
แต่คนทำคลิปไม่เป็นตัดต่อรูปเป็นอย่างเดียวแบบเสื้อผ้าที่ไม่มีบนโลกอะคนตัดต่อเองแม่งเลย เพื่อทานหน่อย ให้ลูกค้าคนด้วย
อ่านแล้วไม่ตอบอีก เอาจริงเรื่องแบบนี้ไม่ต้องนั่น
ชิป
ไม่ถ่ายเหรอเนี่ยกำลังจะเทแล้ว